สวัสดีนักเรียนชั้นป .3 โรงเรียนวัดเสาหินที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็ อันนี้นะครับครูอัดคลิปไว้สำหรับใช้ในการสอนเนาะ อันนี้จะเป็นคาบแรกของป .3 นะครับ จริงๆครูเคยอัปโหลดคลิปแบบนี้นะในการสอนพี่ป .4 5 6 หมดละเนาะคราวนี้จะเป็นป .3 นะครับครั้งแรก แล้วก็ครูนะครับใบงานของครูเนี่ยจะเป็นแบบ DLTV เนาะซึ่ง ที่ครูอัดคลิปสอนเนี่ยเป็นวิธีการทำแบบฝึกหัด นะครับใครอยากเรียนเนื้อหาจริงๆเนาะสามารถเข้าดูได้ใน เว็บของ DLTV นะครับเข้ายังไง ครูจะเข้าให้ดูนะครับย้อนใหม่เข้าใหม่หมดเลย นะครับเริ่มจาก ป้อนชื่อเว็บไซต์นะครับว่า DLTV เนาะป้อนตรงเนี้ย address bar ตรงข้างบนเนี้ยเนาะนะครับ เขียนว่า DLTV เนาะ www ไม่ต้องก็ได้นะครับแล้วก็จุดเนี่ยตามข้างบนนี้เนาะ ac.th นะครับ แล้วก็ไปเสร็จปุ๊บให้กดคำว่า ชมล่วงหน้าหรือชมย้อนหลังก็ได้ครูจะกดชมย้อนหลังเนาะแล้วก็เข้าไปของปเรานะครับคือป .3 สมมติเห็นไหมมีหลายวิชาเลยอย่างเช่นครูจะดูวิชาคณิตเข้าวิชาคณิต แล้วก็ตรงเนื้อหาตรงนี้นะครับมันจะมีหลายหลายหน่วยเนาะซึ่ง อันนี้เฉพาะของเลขาคณิตนะของคณิตนะคณิตเนี่ยช่วงที่เราเรียนอยู่นะครับคือช่วงกรกฎาเนาะซึ่งมันจะไปตรงกับ เรื่องที่3ละเนาะเรื่องเลขาคณิตคาบแรกจะเป็นตรงนี้นะครับข้างบนนี้12กรกฎาคมนะครับให้กดเข้าไปเลย กดเข้าไปปุ๊บเห็นไหมมันจะมี เนี่ยตรงนี้มีให้ดาวน์โหลดแบบฝึกหัดที่ครูปิ้นให้เธอไปทำนั่นแหละเนาะ ตรงนี้ดูนะครับเห็นไหมเขาจะมีเป็นคลิปให้ดูนะครับอันเนี้ยเป็นคลิปการสอน
คือ
เนาะแบบเต็มๆนะครับ ส่วนวันนี้นะครับครูจะสอนการทำแบบฝึกหัดนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยครูลืมบอกเนาะแบบฝึกหัดที่ครู แจกให้นะครับ ชุดที่1กับชุดที่2นะครับหน้ามันกลับด้านกันอยู่ เนาะหน้ามันกลับหัวกันนะครับหน้าแรก หัวอีกทางนึง เปิดเป็นหน้าที่2ก็หัวไปอีกทางนึงแต่ไม่เป็นไรนะครับวิธีแก้มีนิดเดียวก็ปิ้นเอาเนาะตอนทำก็กลับหัวมันเสีย เนาะคาบนี้นะครับคาบที่1เนาะเราจะเรียนอยู่2ใบงานนะครับคลิปที่ครูอาจจะไม่ยาวนะอาจสั้นๆเนาะพอสอนวิธีทำแบบให้รู้ว่ามันทำยังไงพอละนะครับ2ใบงาน2ใบนี้ นะครับเติมไม่เยอะเห็นไหมเติมนิดเดียวเอง นะครับเติมนิดเดียวเอง งานส่วนใหญ่ก็มันไม่ต้องแสดงวิธีทำเหมือนการบวกการลบที่เราเคยทำตอนเปิดเทอมเนาะแล้วเรื่องเนื้อหานะครับ มันจะ เลยเนื้อหาที่เรากำลังเรียนอยู่ไปนิดนึงเนาะนิดนึงนะครับเพราะว่า เนื้อหาที่เขาสอนเนี่ยมันเลยที่เราเรียนที่โรงเรียนไปเยอะละเพราะฉะนั้นไอตอนที่ครูสอนตอนเรียนออนไลน์ตอนเนี้ยนะครับเท่ากับว่าเราเรียนเรื่องนี้ไปแล้วเนาะเรื่องเรขาคณิตนะเพราะฉะนั้นตอนเปิดเทอมเนาะ ครูก็ถือว่าเรื่องนี้ครูได้ เก็บคะแนนไปละนะครับเพราะฉะนั้นครูจะไป เก็บคะแนนใน หน่วยอื่นแทนเนาะมาเริ่มเลยดีกว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวไปเนาะ หน้าแรกเห็นไหมเธอเปิดมาหน้าแรกแบบฝึกหัด 3.1 เนี่ยเธอจะเจอหน้านี้เลย มาดูว่าเขาถามอะไรบ้างมาดูคำสั่งก่อนนะครับคำสั่งเขาบอกว่า อะไรเขียนชนิดรูปเรขาคณิต2มิติพร้อมกับเขียนจำนวน ด้านและจำนวนมุมก่อนอื่นนะครับเขาบอกว่าเขียนชนิดของรูปเรขาคณิต2มิติ นะครับส่วนใหญ่มันจะมีชื่อเรียกของมันอยู่ละนะครับแต่ละรูปเนี่ย นะครับส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่จะเรียกตามเหลี่ยมของมัน เอาไม่ใช่ตามเหลี่ยมสิ เรียกตามมุม เนาะเรียกตามมุมนะครับไม่ใช่เรียกตามเหลี่ยมเดี๋ยวนักเรียนจะงงเหลี่ยมคืออะไรอีกละ นะครับก่อนอื่น อันนี้ง่ายๆเลยนะครับข้อ1เธอดู ข้อ1รูปนี้ เขาเรียกว่ารูปอะไรที่เธอเห็นเป็นประจำเลย เนี่ยลองเดาซิรูปอะไรติ๊กตอกติ๊กตอก ใช่ครับง่ายมากรูปสามเหลี่ยม นะครับรูปสามเหลี่ยม บางคนเอ๊ะงงเอ๊ะทำไมมันชื่อรูปสามเหลี่ยมครับครูถึงบอกนะครับว่ารูปเรขาคณิตส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ เขาจะ เรียกตาม จำนวนของมุมเนาะ คราวนี้มาย้อนดูต่อ มุมคืออะไร ยาวอีกละยาวอีกละ เดี๋ยวครูต้องเพิ่มหน้าเข้ามานิดนึงเนาะเพื่ออธิบายเพิ่ม นะครับ ก่อนอื่นครูจะต้องบอกว่านี้มุมนะครับ มุมคือ จุดยอด ที่ ประกอบ ด้วย ด้าน 2ด้าน จริงๆคำว่าด้านตรงนี้นะครับ จริงๆคำว่าด้านตรงเนี้ยเขาจะใช้คำว่า อะไรนะ ด้านประกอบมุมเนาะด้านประกอบมุม ซึ่ง มันก็อันเดียวกับด้านนี่แหละคราวนี้เรามาดูต่อว่าด้านคืออะไร ด้านคือหน้าถูกไหมหน้าด้าน ไม่ใช่นะครับหน้าด้านนั้นมันคำด่านะครับหน้าด้านเขาหมายถึงเอาไว้ว่าคนที่แบบ ยังไงดีนะ ไม่รู้จักอายไม่รู้จักอายนะครับ ด้าน แต่ด้านในทางคณิตศาสตร์เนาะมีอีกความหมายหนึ่งด้านนะครับคือ เส้นตรง เส้นตรงที่ ประกอบ อันนี้ไม่ใช่นิยามโดยตรงนะไม่ใช่นิยามที่ เขานิยามในเขาเรียกว่าอะไรทฤษฎีของคณิตศาสตร์อันนี้เป็น นิยามที่ครูให้ไว้ง่ายๆเนาะเอาไว้ดูไว้ง่ายๆ ประกอบกันเป็น รูป เลขาคณิต อันนี้ครูเขียนแต่ตัวหนังสือครูไม่ได้บอก เนาะว่ามันคืออะไรมุม คือจุดยอดที่ประกอบด้วยด้านสองด้าน ด้านคือเส้นตรง เดี๋ยวดูคำนี้ดีๆนะ เดี๋ยวดูคำนี้ดีๆนะครับเส้นตรงที่ประกอบกันเป็นรูปเลขาคณิตคราวนี้มาดูย้อนกลับไปอันตะกี้ จำนวนด้าน รูปนี้นะรูปที่1เนี่ยรูปสามเหลี่ยมจำนวนด้านมีอยู่กี่ด้าน มีอยู่กี่ด้านย้อนไปดูซิด้านคืออะไร ด้านคือเส้นตรงที่ประกอบกันเป็นรูปเลขาคณิต ครูแนะนำนะครับให้ ขีดไว้เนาะขีดตัดด้านไว้มันจะได้ไม่วนกลับมานับอีก นับนะ1 1เอ๊ะเอาปากกาดับ1ด้าน2ด้าน3ด้าน มีใครงงไหมมาดูตรงนี้ เส้นตรงที่ประกอบกันเป็นรูปเลขาคณิตเห็นไหมว่า3เส้นตรงเนี่ยเนาะประกอบกันเป็นรูปเลขาคณิตคือรูปสามเหลี่ยม กี่ด้านครับ3เนาะ จำนวนมุม มุมคืออะไรดูนะมุมคือจุดยอดที่ประกอบด้วยด้าน2ด้าน ใช้ปากกาวง ถ้าเป็นมุมคุณแนะนำให้ใช้วงเนาะเดี๋ยวมันจะสับสนกับด้านนะ1 2 3เธอดูที่ครูบอกตะกี้นะ มุมคือจุดยอดที่ประกอบด้วยด้าน2ด้าน จุดยอดเธอดู ตรงนี้ครูขยายให้ดูชัดเลย ตรงนี้มุมนี้นะครับคือจุดยอดถูกไหมประกอบด้วยด้าน2ด้านคือด้านไหน ด้านตรงนี้ไง1ด้าน1ด้านนะ กับตรงนี้อีกด้านหนึ่งเป็น2ด้าน ครบยังเห็นไหมอันนี้คือจุดยอดเนี่ย จุดยอด ประกอบด้วยด้าน2ด้านคือ1กับ2เอาแล้วก็ต้องใส่ครูขาแล้วด้านนี้ล่ะคะคืออะไรไม่เกี่ยวครับครูพูดถึงพืชว่ะ ครูพูดถึงแค่จุดนี้เนาะครูพูดถึงแค่จุดนี้เพราะฉะนั้น ที่ด้านที่ประกอบคือ1กับ2ตรงนี้แหละที่มันมาเชื่อมตรงนี้คือด้านนี้ไง เห็นไหมที่ครูขีดเนี่ย2ด้านนี้ เห็นไหมถือว่าเป็นมุมหรือยังเป็นแล้วเนาะแล้วอันนี้ล่ะ ก็เป็นเหมือนกันเพราะครูวงไว้ถูกไหม ไม่ใช่ครูวงไว้เพราะมันมีด้าน2ด้านนี่ไงตรงนี้กับตรงนี้เห็นไหมอันนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้กับตรงนี้มีกี่มุมครับ3มุมเห็นไหม เหมือนจะยากแต่ง่าย มาดูข้อ 2 ต่อ ข้อ 2 มีกี่ด้านครับ 1 2 3 4 5 กี่ด้านครับ ตอบคำถามนี้ก่อน ชนิดของรูปเรขาคณิต2มิติรูปนี้คือ กี่เหลี่ยมครับ ห้าเหลี่ยม ส่วนใหญ่เขาจะเรียกตามมุมของมันเนาะ ห้าเหลี่ยม เมื่อกี้คุณนับไปละ5ด้าน มาดูมุมสิ1 2 3 4 5เห็นไหม5มุมเหมือนกัน นะครับ มันเลยเรียกว่าห้าเหลี่ยมไง เนาะคราวนี้มาดู อันนี้ไม่ต้องพูดมากเลย ชนิดของรูป มันชื่อรูปอะไรเนี่ย ข้อ3ง่ายๆเลย วงกลม ทุกคนรู้จัก เนาะ ทุกคนรู้จัก คะแนนเธอไง วงกลมเป็นศูนย์เลยหลอกหยอกหยอกหลอกหยอกอะไรอะไรอีกล่ะ จำนวนด้านอันนี้ งงนิดหน่อยละ มีกี่ด้าน1ด้าน ถูกไหมเนี่ย1ด้านถูกไหม ไม่ถูก เพราะอะไรครับ เพราะมันไม่ใช่ด้านครับ มาดูย้อนไปดู ตะกี้ครูบอกว่าด้านต้องเป็นเส้นอะไรครับ เส้นตรงถูกไหม เส้นตรงนะ แล้วดูสิเนี่ย มีเส้นตรงสักเส้นไหม เนี่ย ข้อเนี้ย มีไหม ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นมีด้านไหมครับ ไม่มี เพราะฉะนั้นเราต้องเขียนว่าศูนย์ด้าน ศูนย์ด้านนะครับ หรือก็ไม่มีนั่นแหละ แล้วมุมล่ะ มุมมีไหมเธอว่า มุมขามีสิ นี่ไง นี่คือแขนของมุม ครูบอกแล้วไงว่ามุมต้องประกอบด้วยอะไรครับ มุมต้องประกอบด้วยด้านสองด้านเห็นไหม แต่เนี่ย มีสักด้านไหมเนี่ย ข้อ3อ่ะ ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นมันจะมีมุมไหมล่ะ ก็ไม่มี เนาะ ไม่มี เห็นไหม ก็ปรากฏว่าไม่มีทั้งด้าน ไม่มีทั้งมุมเลย รูปวงกลม เห็นไหม มันจะพิเศษนิดนึง ข้อ4ชื่อรูปอะไรอะ รูปอะไร ไม่ใช่วงกลมนะ มีอีกชื่อเรียกหนึ่ง เดี๋ยวครูให้ไปหาคำตอบเอง แล้วก็เขียนมาส่ง จำนวนด้านกับจำนวนมุม ด้านต้องเป็นเส้นตรงถูกไหมครับ มีเส้นตรงไหมเนี่ย เนาะ เพราะฉะนั้นข้อ4น่าจะทำเองได้ ข้อ5ก็น่าจะทำเองได้ เนาะ มีทั้งด้านมีทั้งมุม ข้อ6ก็เหมือนกันนะครับ อย่าลืมนะว่า ชื่อเรียกของรูปอ่ะเขาจะเรียกตามมุม เห็นไหมมันมี5มุมเนี่ยเขาก็ชื่อว่าห้าเหลี่ยม อันเนี้ย สมมุติข้อ6ใบ้ให้นิดหน่อย ครูจะวงเฉพาะมุมนะ นี่ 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 เป็นมุมหมดเลยนะครับ เห็นไหมบางคนตรงนี้ เอ๊ะ ครูครับ ตรงนี้มันบุ๋มเข้าไปเนี่ย มันจะเป็นมุมได้ไงครับ มุมมันต้องนูนออกมาแบบนี้ไม่ใช่เหรอ ครูบอกแล้วไงครับว่ามันประกอบด้วยจุดยอด อันนี้คือจุดยอดนะ แล้วก็ประกอบด้วยด้าน2ด้านเนี่ย มันก็ครบเงื่อนไขแล้วไง ก็เป็นเส้นตรงทั้งคู่ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นมุมเหมือนกัน นับดูซิมีกี่มุม 1 2 3 4 5 6 7 มุม เพราะฉะนั้นเรียกว่ารูปอะไรอะ ไปหาคำตอบมาเองนะครับ ด้านแล้วก็มุม มุมเมื่อกี้คุณนับให้ละกี่มุม 7 มุม ด้านนับเองเนาะ นับเองนะครับ นายทำได้ละครูขั้นหน้านิดนึงอันนี้ก็ advance ไปอีกนิดนึงเนาะมันก็ไม่ยากอะถ้าเกิดพวกเธอรู้หลักแล้วนะครับ ด้านเนี่ยนับไปสิ 1 2 3 4 5 6 7 8เนี่ย8ด้าน ชื่อไม่ต้องเดาละเดาลากอีกละเดายากเลยคืออะไร เมื่อกี้นับมุมก่อนก็ได้ มุม 1 2 3 ตรงนี้ก็นับนะ 4 5 6 7 8 กี่มุมครับ 8 มุม เรียกว่าอะไรอะเรียกชื่อว่าอะไรเนี่ย แปดเหลี่ยม เห็นไหม ง่ายจะตายนะครับตราบใดที่มันสามารถนับจำนวนมุมจำนวนด้านได้เนี่ย ชื่อมันจะลงท้ายด้วยเหลี่ยมตลอดแหละ ก็เอาเนี่ยเท่าไหร่ แล้วก็มาต่อด้วยเหลี่ยมจำนวนด้านตรงนี้ครูก็ไม่ใช่ศูนย์ด้านนะ อันนี้ครูวงให้ดูว่าเนี่ยครูนับให้ละไปเติมเอง อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่เหมือนกันเหมือนกันทำง่ายนะครับ ง่ายไปนับเองเนาะ อันนี้กับอันนี้แน่เห็นไหมผ่านมาแล้วนะ นี่มันจะเหมือน2ข้อนี้นะครับเอ๊ะทำไมถ่ายไม่ไป นี่เหมือน2ข้อนี้ ข้อ3กับข้อ4เนี่ย เหมือนข้อ 11 กับ 12 เลยนะครับ เหมือนกันเลย แทบจะเหมือนเป๊ะๆเลย รูปมันขนาดต่างกันเฉยๆ แต่คือรูปเดียวกันเนาะอ่ะสำหรับป.3 นะครับ คาบแรกของเราไม่ยากนะ เรื่องนี้นะครับ เรื่องเรขาคณิตเนี่ย ง่ายกว่าบวกเลขลบเลขอีกเนาะ เพราะไม่ต้องคำนวณอะไรเลย ใช้สายตามองเอา แล้วก็สามารถตอบได้เลย ไม่ต้องไปคิดเลข ไม่ต้องไปบวก ไม่ต้องไปลบ ไม่ต้องไปทดอะไรสักอย่างนะครับ ง่ายมากเนาะสำหรับถ้ายังงงอยู่ยังสงสัยนะครับ สามารถข้อความไปถาม Facebook ส่วนตัวครูได้เนาะ Facebook ส่วนตัวอันนี้คือ Facebook ส่วนตัวครูนะครับ สุดหล่อคนเดียวคนนี้นะครับ Facebook ครูเองนะครับ ใครไม่กล้าแอดมานะครับ ถ้าไม่อยากแอดมาก็ข้อความมาเฉยๆก็ได้ครูก็เปิดอ่าน เดี๋ยวครูจะตอบให้เนาะถ้าสงสัยนะครับ แต่ทักมายืมตังค์ครูไม่มีนะครับ ถ้าทักมาถามเกี่ยวกับวิชาคณิตเนี่ยถามได้เนาะแต่ว่า ถ้าถามยืมตังค์ไม่มีนะครับ อ่ะ สำหรับป.3 เนาะคาบแรกนะครับ อาทิตย์นี้เราจะเรียนทั้งหมด 5 คาบเนาะเท่าที่ครูเรียนดูตารางมานะครับดูตารางของป.3 มานะครับ แต่ก็ใบงานของครูเนาะมันก็จะมีไว้สำหรับ 5 ชั่วโมงในอาทิตย์แรกกันแหละเนาะบางคาบก็มี 2 ใบ บางคาบก็มี 3 ใบ แต่อย่างน้อยเนี่ย2ใบเนาะคาบแรกมี 2 ใบนะครับ2ใบนี้นะครับหลังจากทำเสร็จเนาะทำเสร็จเนี่ยให้เอาไปส่งที่ครูมัดนะครับครูมัดวันไหนไม่รู้แหละ แล้วแต่ครูมัดจะนัดเนาะเดี๋ยวครูก็จะตรวจงานให้อีกทีหนึ่งใครไม่แน่ใจใครอยากให้ครูตรวจก่อนก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาในข้อความครูก็ได้เนาะเดี๋ยวครูจะตรวจให้นะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ป.3 คาบที่ 1 สวัสดีครับ